ราคาทอง 19 กันยายน 2565 ร่วง 100 บาท รูปพรรณขาย 29,750 บาท ราคาทองคำ 19 กันยายน ร่วง 100 บาท ตามข้อมูลล่าสุดของสมาคมค้าทองคำประกาศ ณ เวลา 9:25 นาทีค่ะ โดยราคาทองรูปพรรณ 96.5% 1 บาท รับซื้อ 28,622.08 บาท ขายออก 29,750 บาทค่ะ ราคาทอง 96.5% 2 สลึง 15,125 บาท ราคาทอง 96.5% 1 สลึง 7,813 บาท ราคาทอง 96.5% ครึ่งสลึง 4,156 บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำแท่งรับซื้อ 29,150 บาท ขายออก 29,250 บาทค่ะ และราคาทองคำต่างประเทศอยู่ที่ 1,670 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้อยู่ที่ 36.93 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ